บวชเข้ามาก็มาศึกษาธรรมะ มาทำมาฟังเรื่อง อัตตกิลมัฏฐานุโยคการทรมานตน อย่างทุกข์ยากทรมาน แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ที่เพิ่นปฏิบัติ อย่างหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเพิ่นต้องอดข้าวอดน้ำมันก็แย้งกันในใจแย้งในใจ ว่าเอ๊ะทำไมต้องไปอดข้าวทั้งที่พระเจ้าไม่ให้ทุกข์ทรมานโดยใช่เปล่าใช่ไหม แต่ก็ไปศึกษาธรรมะ ในบางบทก็มีพระจักขุบาล ในพรรษานั้นเพิ่นก็ตั้งอธิษฐานว่า จะไม่ยอมนอน จนกระทั่ง ใช้อิริยาบถสามคือยืนเดินนั่งจะไม่นอนเลย จนกระทั่งเกิดโรคทางตาจนตาแตกตาบอด ในขณะที่ตาบอดก็บรรลุธรรมเลย เอ๊ะมันไม่เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเหรอแต่ว่าเขาก็เกิดทันพระพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าอยู่ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ห้ามใช่ไหม นั่น นี่เป็นเหตุให้เราต้องไปศึกษาให้มันละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็มาประพฤติด้วยตัวเอง จนเราจึงรู้เรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ บางคน ปฏิปทา ปฏิบัติด้วยความทุกข์ยากลำบาก รู้ได้ช้าก็มี พระเจ้าเรียกว่าทุกขาปฏิปทา ทันทาภิญญา ก็เรียกว่าปฏิบัติด้วยทุกข์แต่รู้ช้า บางคนก็ประเภททุกขาปฏิปทาเหมือนกันคิปปาภิญญาคิปปะแปลว่าเร็ว บางคนทุกข์ทรมานนะ นะประพฤติด้วยความทุกข์ยากลำบากต้องฝืนต้องสู้กับกิเลสต้องห้ามหันกิเลส ต้องทุกข์ทรมาน นะก็เรียกว่านี่ก็เรียกปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว บางคนก็สุขาปฏิปทา ทันทาภิญญาคือปฏิบัติไม่ต้องทรมานเพราะทรมานแล้วมันมันเกิดความฟุ้งซ่านหนักกว่าเก่าทุกข์ยากลำบากแต่ปฏิบัติธรรมดา นะกินปกติอะไรปกติแต่ก็ประพฤติปฏิบัติไม่ใช่กินแล้วนอนนะกินแล้วประพฤตินะพูดถึงข้อปฏิบัติ นะปฏิบัติง่ายปฏิบัติสะดวกแต่บรรลุช้าก็มี บางคนปฏิบัติได้ง่ายปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็วก็มี บางทีบางครั้งพระเจ้าก็เปรียบประดุจเหมือนหมอ โรคบางชนิด โรคบางชนิด นะ ไม่ต้องกินยานะรักษาอาการปกติสุขภาพปกติมันก็หายไปเอง โรคบางชนิดต้องกินยา ต้องกินยา จึงจะรักษาหาย โรคบางชนิดต้องผ่าตัด ต้องปาดต้องเจ็บต้องทุกข์ต้องทรมานมันจะหายแม่นบอก ไม่ออก อ่า โรคบางชนิด ทั้งทั้งปาดทั้งหยังก็ยังมาหายกับมีเด้แม่นบอกเพราะนั้นการรักษาโรคทางจิตคือกิเลสนี่ก็เหมือนกัน นะพุทธเจ้าต้องบอกว่าบางอย่างมันต้องแลกด้วยทุกข์ นะ เหมือนกับหมอแพทย์ผ่าตัด นะ ถ้ามีลูกธนูเสียบหน้าอกเราเลย ถ้าหมอไม่ผ่าแต่ในขณะที่ผ่าต้องเจ็บไหม อ่า แต่เมื่อผ่าแล้วก็ รักษาแผลอีกเอายาทาอีกกว่าแผลมันจะหายก็เจ็บใช่ไหม ไปให้รักษา บางเทื่อไปล้างแผลดึงฉลากดึงแองออกล้างไหมยังไหมคนก็ควักอีก เจ็บบ่ เจ็บ แต่เพื่อจะละเพื่อจะหายเจ็บใช่ไหม ยอมยอมสู้ไหมยอมแลกไหม ยอมแลกนะ ยอมแลกเพื่อจะได้หายเป็นปกติ นี่ปฏิปทาในการรักษาโรคก็เหมือนกันโรคบางอย่างเนี่ย มันต้องเอาหนักนะ ทีนี้เมื่อเราไปนั่งสมาธิภาวนา เดินไปนี่หูมันได้ยิน หมู่คณะพูดกระแทกกระทันใส่มันขึ้นแวบแวบนี่ โอ้โห เล่นธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะต้องอด ต้องอดพออดข้าวอดน้ำปุ๊บ มันจะเห็นด้วยตัวเองว่าอ๋อของเราเนี่ยเป็นปฏิปทามันต้อง มันต้องทุกข์เนี่ยเหมือนพระจักขุบาลเห็นไหม เหมือนพระเถระบางรูปในครั้งพุทธกาลเราก็ลืมชื่อแล้วแล้วก็อ่านมาหลายหลายองค์เนาะมันก็ลืมชื่อจำได้จำได้ไม่หมด องค์นี้เดินจงกรมจนเท้าแตก เดินอดหลับอดนอนทั้งวันเดินทั้งวันทั้งคืนจนเท้าแตก พอเท้าแตกแล้วก็ อ่ะ จะเห็นแก่ธรรมะหรือจะเห็นแก่กิเลสถ้าเห็นแก่กิเลสเลิก แต่เมื่อเห็นแก่กิเลสถ้าเลิกไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ เราจะต้องท่องเที่ยวในวัฏสงสารต้องทุกข์กับกิเลสอีกยาวนานต้องมาเจ็บเท้าต้องมาทุกข์ยากเหงื่อตกยางออกในการดิ้นรนเพื่อมาปรนเปรอร่างกายอีกยาวนาน อ่ะเพื่อเห็นแก่นั้นก็เดินต่อเดินต่อเท้าแตกเดินไม่ไหวคาน ดูนะ คานอยู่ทางจงกรมคานก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ น้ำตาแทบน้ำตานองหน้าแต่พุทธเจ้าบอกว่าบางคนประพฤติธรรมเพื่อต่อสู้ห้ามหันกับกิเลสจนน้ำตานองหน้าเราตถาคตสรรเสริญนะ พุทธเจ้าสรรเสริญเพราะว่านั่นเป็นการต่อสู้เพื่อให้ตัวเองดี ใช่ไหม นี่คือเป็นทางที่เราตถาคตสรรเสริญ เพิ่นก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคานไปคานมาอย่างนั้นแหละ ตกกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ในขณะที่เดินจงกรมเนี่ยคานจงกรมอยู่ กระบองที่ตั้งอยู่บนหัวท้ายมันก็หมดมันก็มอดลง มอดลงก็ไม่สนใจเดินต่อคานต่อ ตกกลางคืนมาเดินไม่ง่ายๆสักหน่อยนายพรานก็เดินซุ่มหาสัตว์สมัยโบราณมันไม่มีแบตนะ ถือกระบองเดินไปเนี่ยสัตว์มันก็ตื่นเขาจะใช้สายตาเปล่านะกับถือ หอกบางทีก็เป็นหลาวหลาวก็คือเอาไม้ไผ่มาแล้วก็ทำให้มันแหลมอ่ะ ที่พวกเขาเอาไม้หลาวมาหาบกาหาบเข่าอ่ะ ก็ไม้แหลมแม่นบอกเขาเอิ้นว่าหลาวแม่นบอก อ่า เนี่ยใช้หลาวนั่นแหละ แหลมแหลมแล้วก็เดินแบบช้าๆตาก็เหลือบมอง นิ่งๆสัตว์มันเยอะได้ไหมโบราณอ่ะ สัตว์มันเยอะ อ่าบางที ผู้เฒ่าว่าสมัยแต่ก่อนนะป๊าดเพิ่นว่า อยากจะใส่เบ็ดเนี่ยต้องกวาดปลาออกซะก่อนเบ็ดมันยังย้อนลงได้เลย <laughs> ปลามันไหล ก็เลยว่าไงจะไปกวาดกวาดปลาออกมาได้ไปใส่ให้หยังก็หอบเอาเลย <laughs> มันหลายโพดเออ ทีนี้คานไปคานมาคานไปคานมา ไอ้นายพรานก็จ้อง พอคานกลางคืนมันเป็นดำๆอ่ะมันดูเหมือนเก้งเนาะ ผ่านหน้า เสียบเลย เอาหลาวเนี่ยเสียบเสียบเข่าท้องทะลุ พอหลาวมันคมเด้สมัยโบราณเขาเฮ็ดหยังเฮ็ดหอกก็คมหยังก็คมเด้ ทะลุจังห้องว่าโอ้ยเด้ถ้าเป็นเก้งมันก็ห้องแนวนึงมันบอกแต่เป็นคนห้องโอ้ยนะโอ้ยเนี่ยหัวเป็นคนนะ นายพรานก็ตกใจอ้าว คนอีหยังมาข้านอยู่นี่วะ อาตมาเป็นพระเดินจงกรมอยู่ทำความเพียรอยู่ โอ้นี่พระคุณเจ้าเลิกกันนั่ง ประคองตัว นะประคองตัวเสร็จแล้วก็ ขอโทษขออภัย แต่เป็นเฮ้าเครียดบ่ล่ะ ฮะ <laughs> เราบ่เครียดเด้ความโกรธ พระเจ้าสอนบอกว่า หากมีโจร หรือศัตรูของเธอเองมาทำร้ายเบียดเบียนด้วยการตัดหูตัดจมูกตัดแขนตัดขาเธอถ้าเธอโกรธให้กับศัตรูหรือโจรเพียงเล็กน้อยชื่อว่าไม่ทำตามเราตถาคต เนี่ยพระเจ้าเห็นให้เห็นโทษถึงขนาดนั้นเห็นโทษความโกรธความโกรธนี่มันทำให้โลกนี่สังคมเดือดร้อนเพราะความโกรธใช่ไหม แม่นบ่ เนี่ยที่เดือดร้อนกันอยู่เข็นฆ่ากันอยู่ทำร้ายกันผัวเมียเตะกันอยู่ย้อนโกรธมาเป็นติ ฮะ มันมีประโยชน์ป่ะล่ะ มันมีประโยชน์เดี๋ยวพระเจ้าบอกว่าถ้าถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดเกิดขึ้นยังไม่ต้อง เอาด้วยปากนะมันยังไม่ต้องเอาด้วยร่างกายทำร้ายกันนะ แค่ มันเกิดขึ้นในจิต เกิดจิตคิดประทุษร้ายเกิดขุ่นเคืองอาฆาตพยาบาทบาดหมาง แก่ในโจรนั้นเพียงแค่ เพียงแค่ชั่วช้างขับหือหูเช่นว่าโกรธแค่คืนแค่แวบนึงอ่ะ ยังชื่อว่าไม่ทำตามเราตถาคต ยังบ่เห็นโทษภัยในวัฏสงสารยังบ่เห็นโทษมัน แสดงว่าบ่ได้ประพฤติตามได้หั่น ถ้าเห็นปั๊บดึงมันมาดึงกันมาเพิ่นก็เลยบ่โกรธบ่เคืองมาเป็นหยังดอกเพราะอ๋อ มันเป็นเรื่องกรรมในวัฏสงสารถ้าคนเราทั้งหลาย ไม่มีเหตุแห่งกรรมสร้างเอาไว้เราก็จะไม่มีเหตุแห่งกรรมมากระทบเห็นไหม เพราะฉะนั้นอาตมาอยู่ขอยอมรับกรรมนี้ โทษนี่อาตมาขอยกโทษให้ เพื่อให้มีเวรไม่มีเวรไม่มีกรรม เพราะว่ายามค่ำคืนก็ธรรมดาตามั่วเนาะมันเบิ่งบ่ออก เห็นบ่ ว่าแล้วก็พยุงอาตมาลุกขึ้น และขอให้ท่านน่ะไปเอาใบไม้ที่ เป็นยาสมานอุดเลือด บ้านเฮาก็เป็นยาสาบเสือไปหาหยุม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 มา ยอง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 แล้วก็ เตรียมไว้จะอุดบาดแผล แล้วก็ให้เธอนี่ชักมีดออกชักหอกนี่ออกซะ เพิ่นก็ดึงหอกออกให้หลังจากนั้นมาแล้วก็อุดบาดแผล เพิ่นก็เอาอาตมานั่งมาสั่นเอาอาตมานั่งเพิ่นก็นั่ง นั่งสมาธิ ดูเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานบัดนี้ เวทนาที่เกิดขึ้นเจ็บปวดปุ๊บปั๊บมันบ่ตายกระทันหันดอกขนาดถือปืนยิงยังแลนได้ก่อนเด้ ก็สิลงมันบ่ตายกระทันหันปานนั้นเด้ อ่า พอนั้นเรียบร้อยปุ๊บเพิ่นก็นั่งเบิ่งกับเลือดมันก็เริ่มซึมออก ถ้าบ่อุดไว้มันก็ออกเร็วมันก็ตายไว อุดไว้มันก็มุน บุญออกนำมาสองข้างพอมันสอดเด้แม่นบ่เพิ่นก็นั่งเบิ่งนั่น โยมพ่อผู้นั้นก็นั่งเฝ้า นั่งเฝ้านั่งเบิ่งเพิ่น อยู่ห่างแล้วก็นิ่งเงียบเพิ่นว่าอาตมาอยากภาวนาว่าอยากกวนเด้อว่าซั่น ให้อยู่ห่าง ถ้าเป็นเฮาหมอ หมอ เห็นบ่ ห้องหาหมอว่าเนี่ย แต่เหยียบแต่เหยียบน้ำยังหายาดมเลย <laughs> มันไม่ได้ห้องหาหมอเด้อาตมาไปหาหมอไปไว้แน่ลูกบอยดิ อ่าเพิ่นนางภาวนาเลยเบิ่งเลย พอเลือดมันออกใกล้หมดจิตนี่ก็เริ่มหยั่งเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พอบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เพิ่นก็อนิจจาเจ้าของเลยบัดนี้ เปล่งวาจาขึ้นมา อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโนอุปัชชิตวานิรุชชันติ เตสังวูปสโมสุโขสัพเพสตตามรันติจะมริงสุจะมริสเรตเทวังมริสมิ นัตถิเมเอถะสังสโย ชัยโยเลยว่านั่นนะ ชนะแล้ว ชนะความยึดมั่นถือมั่นแล้ว แล้วก็ฟุบร่างกายลงบรรนิพพาน เป็นพระอรหันต์ได้บรรลุธรรมได้ อ่า พอออกนะก็เลยออกไปข้างนอกพอมันแจ้งนะก็เลยไปบอก พระที่เป็นมูอยู่แถวบริเวณใกล้เคียงมาจัดงานศพให้ เห็นบ่ อนิจจาวัฏสังขาราเนี่ย แปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปาทวยธรรมเมโนเมื่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับทั้งหมดเลยดับไป แม่นบ่ ทุกอย่างเกิดและดับหมดนะ เฮาเลยก็สิดับคือกัน เมื่อรู้อย่างนี้พิจารณาดุลพินิจรู้อย่างนี้แล้ว เห็นแจ้งในขันธ์อันไม่เที่ยงแล้วคลายความยึดมั่น ไม่ถือมั่นในขันธ์อันไม่เที่ยงนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนของตน เตสังวูปสโมสุโขย่อมนำสุขมาให้จิตนี้จิตนี้ก็จะมีความสุขจะพบความสุขพบพระนิพพาน นั่นเพิ่นกับบรรลุธรรม นี่เห็นไหม ในการปฏิบัติธรรมบางทีบางครั้งเนี่ย อาตมาก็เมื่อเข้าใจตัวนี้ก็เลย มันจึงต้องอดข้าวอดน้ำเมื่อจิตมันกำเริบเสบสารมันเกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดซุ่มเกิดเถียงเกิด ไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราอบรมด้วยจิต อบรมให้มันดับแล้วมันดับยาก มามึงคราวนี้มึงเกิดขึ้นมาอีกกูจะอดข้าว พออดข้าวมันยิ่งขึ้นได้บัดนี้พอยิ่งขึ้นก็ยิ่งอดเข้าไปจนกระทั่งมันจะยอบลงได้บัดนี้หลังจากนั้นมันจะยอบลงมันยอม ยอมมาห้าเอาจริงเนี่ย อ้าวได้ผลเว้ยคราวหน้าเกิดมีปัญหาขึ้นอีก เอาเรื่อง นี่พอไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำความโกรธมันลดลง ภาวนากับเบาขึ้นคล่องขึ้น นี่ลองทำดูได้พวกเราเนี่ยก็เหมือนกันลองทำดู การภาวนามันต้องมีเหลี่ยมหลายเหลี่ยมในการสู้ นะเหมือนกับหมอรักษา คนไข้นั่นแหละบางครั้งก็ต้องผ่าอย่างเต็มที่เลย บ่แม่นบางเทื่อตัดหอแขนถิ่มแม่นบ่ ตัดถิ่มเลยเห็นบ่ บ่ญาติแม่นบ่ มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง เพิ่นภาวนานี่ จิตมันคลายความยึดมั่นถือมั่น เพิ่นเห็นโทษความโกรธหลายเด้ เห็นโทษแห่งความลุ่มความหลงหลาย สอนแล้วสอนเล่าอบรมแล้วอบรมเล่า มันยากหลาย จนกระทั่งจิตต้องตรวจสอบเพิ่นตรวจสอบกระทั่งตัดนิ้วเจ้าของนะ อ่ะมึงว่าบ่ยึดติ หมดแล้วบ่ยึดแล้วเข้าใจแล้วบ่ยึดแล้ว เอาเขียงมาเอามีดปังตอมารับดีๆ เงื้อขึ้น มันเอามือออก <laughs> มันเอามือออกมันยาก <laughs> แต่เล่าประเทศได้เลย ตัดลงไปขาดเป็นท่อนตกขลอย เอาอีกสักนิ้วป่ะ เบิ่งจิต ตัดลงไปอีก สองนิ้วที่สอง เลือดก็ย่อยอยู่ได้น่ะ เวทนาก็เกิด จิตก็รู้จักเวทนาอยู่ สติกับปัญญาบอกว่า คือฟันไปมันก็บ่สะดุ้งบ่ตื่น เก็บมันไว้ซื่อๆนี่แหละเอาเก็บมันไว้มันใส่ประโยชน์ได้อยู่ ประโยชน์ต่อธรรม ไปรักษาแผลนี่ซะ ก็รักษาแผลสองนิ้วแค่นั้นแหละ จะฟันต่อฟันได้บ่ อืมได้ แต่ก็บ่มีประโยชน์เพื่ออย่างเพื่อเบิ่งตัวนี้นี่เห็นไหมทำไมครูบาอาจารย์บางองค์นี่ เราไปฟังเพื่อนพูดให้ฟัง ดูนิ้วผมสิ มันหายแล้วเนาะมันดุ้น เนี่ย เอาจนขนาดนั้นภาวนา จนมันบ่ยึดมันบ่ยึดเบิ่งที่หลัง ภาษาแค่คำเว้ากระแทกหู มันก็ยังเกิดเกิดขึ้นแล้วอันนี้ฟาดกับโตมันเต็มที่เลยมันจะหวงมันไหน แม่นบอก หมอ หมอเลย <laughs> บอกงามบ่ <laughs> เนี่ยภาวนานี่ กิเลสเนี่ยไม่ธรรมดาเลยบางทีบางครั้งมันต้องทดสอบหลายอย่าง ทดสอบ ไปนั่งตากแดดในครั้งพุทธกาลก็มีพระภิกษุนั่งตากแดดหน้าหนาวก็นั่ง อยู่ในที่แจ้งไม่ต้องห่ม มีแต่อังสะตัวเดียวกับผ้าอาบน้ำฝนนี่นั่งสมาธิ ทั้งคืนยันสว่างไม่กระดิกเวทนาเกิด แดดก็เผาต่ออีกนั่งกลางวันผ่านกลางวันอีกโยมก็เห็นว่าพระคุณเจ้าไม่มาฉัน เพิ่นภาวนาอยู่อย่าไปยุ่งกับเพิ่นเด้อเพิ่นนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ โยมก็ไปนั่งรอ นิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันเถอะมานั่งตากแดดอย่างน้อยก็มีร่มหน่อย เขาจะหาใบไม้มากางห่มให้ก็ บ่ต้อง อาตมากำลังนึกถึงว่า นรกอเวจีร้อนยิ่งกว่านี้หลายร้อยหลายพันเท่าจนตัวแหลกเป็นจุณ เพราะเหตุแห่งการทำชั่วอาตมานี่กำลัง กำราบจิตดวงนี้ที่มันโกรธ ความชั่วเกิดเพราะความโกรธความชั่วเกิดเพราะความหลง ความชั่วเกิดเพราะความโลภใช่ไหม ที่ติดคุกติดตารางนี่ผิดผิดศีลนี่ก่อนจะผิดศีลเนี่ยมันมีโลภมีโกรธมีหลงแสดงออกมาก่อนเด้ ไปถามมึงโลดย้อนหยังย้อนอยากได้อยากได้ของเขาจึงไปฆ่าเขา ลักของเขาเนี่ยมันบอกมันมีคดีแต่มันมีความอยากมาก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงให้ ให้ทำลายความอยากนี่ไง แต่ว่าศีลเนี่ยมันยังเป็นเบื้องเบื้องปลายของความอยากนะ การละเมิดศีลนี่ เพราะนั้นจึงมาตัดตัวนี้มาตัดต้นตอมัน นะไฟมันลุกย้อนหยังหูบ่ ลุกย้อนฟืนเด้ แม่นบ่ ถ้าบ่มีฟืนมันลุกบ่ล่ะ นี่ เห็นบ่มันเฮ็ดบาปเฮ็ดชั่วนี่ก็ย้อนความโลภความโกรธความหลงได้แม่นบ่ถ้าโลภโกรธหลงบ่เกิดมันสิเฮ็ดเสียชั่วให้มันบ่ล่ะ บ่มันสิเฮ็ดจังไดมันมันบ่โลภบ่อยากได้เนาะ แม่นบ่ บ่เครียดเนี่ยมันสิเฮ็ดจังไดแม่นบ่ เนี่ยเพราะฉะนั้น พระเจ้าถึงว่าเชื้อ ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงนี่แหละ เป็นเชื้อแห่ง การสั่งสมบาปสั่งสมกรรมไปสู่นรกหมกไหม้ไปสู่ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดเกิดดีเกิดร้ายก็ย้อนตัวนี้เพราะฉะนั้นธรรมะชำระตัวนี้ได้ มันก็อยู่นิ่ง เพราะฉะนั้น สังคมโลกนี่เดือดร้อนบ่แม่นเดือดร้อนเพราะคนดีเด้ บ่แม่นเดือดร้อนเพราะคนมาชำระความโกรธเพียรพยายามเราชำระความโกรธนี่ ความโลภความหลงนี่มันจะบ่มีภัยต่อไผเด้ในโลก แม่นบ่ ที่มาตีว่าเอ้ยไปหารับหูรับตาสิมีประโยชน์หยัง คนที่มีประโยชน์สูงสุดเลยคนที่มารักษาศีลนี่ เฮ็ดให้โลกบ่เดือดร้อนนี่แม่นบ่ เอาเบิ่งคักๆแม่